วันนี้นะครับก็จะมารีวิวประเทศแนว4 King เปิดใหม่ ด่าได้หมดไม่สนลูกใคร toxic 100นะครับผม บอกเลยว่าหลังจากสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ของผู้เล่นใหม่ เปิดใช้งานก็คือพร้อมเล่นเลย มีอาวุธแจกฟรี อาวุธไม้1มีด1แล้วก็ยา AED รถพร้อมเล่นเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการสุ่มโรงเรียนนะครับผม ตอนนี้โรงเรียนปิดรับสมัครนะครับ เราต้องสุ่มอย่างเดียวนะครับ เพื่อกันผู้เล่นไปรวมกันอยู่ที่โรงเรียนเดียวมากเกินไป นี่นะครับ พอสุ่มเสร็จแล้วก็จะได้ชุดมาแบบนี้เลยปึ๊บ เป็นไง โคตรเท่แค่นั้นแหละ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการเปิดรถเปิดอุปกรณ์ของเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานฟาร์มไอเทมไว้สำหรับ craft ของในโรงเรียนของคนอื่นนะครับผม เราจะไม่สามารถตีคริสตัลของโรงเรียนตัวเองได้นะครับ แต่จะสามารถตีคริสตัลของโรงเรียนอื่นได้ โดยการใช้อาวุธไม้เท่านั้นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไม้ธรรมดา ไม้อัปเกรด ไม้ donate ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตีไม่กี่ทีก็แตกแล้วก็ได้รับของนะครับ ฟาร์มง่าย แป๊บเดียวก็ดันของได้ละ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นการเรียนหนังสือนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งกด E ให้เสียเวลานะครับ เพียงแค่เรามายืนกด E นะครับ ก็จะได้รับกระดาษ แล้วก็สุ่ม drop หนังสือด้วย กระดาษเนี่ยเราก็ต้องเอาไป craft ที่โต๊ะ craft อีกทีหนึ่งเพื่อเป็นหนังสือนะครับ อันนี้ก็จะดูว่าของจะได้ตามที่เซตไว้เลย ก็คือ 8 วิได้ 20 แผ่นต่อไปนะผมก็จะเป็นหมวดหมู่ของการ craft อาวุธ craft ของ craft แฟชั่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบัตรชั้นปีนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกหนังสือ วอ ยาชุบ เกาะ แล้วก็ยากัน stun อาวุธนะครับผมก็จะมีของปี 1 ปี 3 ปี 5 แล้วก็อาวุธอัปเกรด อาวุธขึ้นง่ายทุกชิ้นนะครับ มีปืนให้ craft นะครับ แล้วก็มียากัน stun ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่น AFK สำหรับสาย AFK นะครับ ก็จะได้เหรียญแฟชั่นพร้อมเงินเล็กๆน้อยๆนะครับไว้สำหรับตีแฟชั่น หรือเล่นกิจกรรมอื่นๆ ที่นี่นะครับมีของแจกทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ เป็นเกาะ AD แล้วก็เพน ต่อไปนะครับเราจะไปดูกันที่งานฟาร์มกันดีกว่า งานฟาร์มนะครับก็เป็น safe zone นะครับผม เป็นงานฟาร์มแบบ auto ไม่สามารถตีกันได้นะตรงนี้ ก็ฟาร์มง่ายๆชิวๆแบบนี้เลย เดินกด E แล้วก็นั่งรอเหม่อรอทำมาได้อะไรก็ได้ เงินที่ได้จากตรงนี้นะครับ ถามว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง 1นะครับผมสามารถเอาไปซื้อกล่องจูน เอาไปซื้อรถ เอาไปซื้อเพนได้นะครับ ให้เล่นเงินยาวๆ แล้วก็ใช้ในการ craft ของและอื่นๆอีกมากมายนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการขายของ Eco นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปซื้อรถกันดีกว่า อันนี้จะเป็นร้านรถนะครับ บอกเลยว่ารถแรงทุกคันนะครับผมที่เป็นรถยนต์นะ มอเตอร์ไซค์ก็จะมีรถธรรมดาพร้อมรถมอดนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูเอง ในส่วนของรถยนต์นะครับ ก็จะมีนี่เลยรถยอดฮิต C8 R32 FMJ Furia แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ Jester Neon พวกนี้แหละครับ ใครที่สนใจก็ลองฟาร์มแล้วมาซื้อดูนะครับ บอกเลยว่าแรงทุกคันจริงๆสำหรับผม ผมมองว่า C8 ได้แหละ เหมาะสำหรับผมละ อันนี้เราได้รถมาแล้วก็ไม่รอช้าผมรีบจูนทันที แรงไม่แรงก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมจูนไม่เป็น อันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ AirDrop นะครับ แล้วก็กิจกรรม กิจกรรมเนี่ยสามารถเสนอแนะเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้กิจกรรมอะไรเพิ่มหรือต้องการอะไรเพิ่มก็สามารถเสนอแนะทางแอดมินได้ ตอนนี้ประเทศก็พร้อมพอสมควรนะครับผมขาดผู้เล่นนะครับ ใครที่สนใจอยากจะมาเล่นด้วยกันก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ DC ไว้ให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ